รักชาติ รักพระพุทธศาสนา รักพระมหากษัตริย์ ด้วยสุจริตกาย สุจริตวาจา สุจริตใจ บ้านหมู่คณะเมือง เป็นสุข ธรรมะสัจธรรมขาดในที่ใด บ้านหมู่คณะเมืองประเทศชาติเดือดร้อน บัดนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ติดตามรายการส่องธรรมวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร คำว่ารัก
มาครั้งนี้นะคะมาวันนี้นะก็ยังมี มีกิจกรรมให้มีการร่วมทำบุญนะคะร่วมกุศลกันมากมายเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญยังมีการลอดโบสถ์นะคะเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยต้องเองเนี่ยต้องสารภาพเลยว่าทำเป็นประจำทุกครั้งที่มาเลยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทำผิดอะไรไว้หรือเปล่านะคะก็จะได้สะเดาะเคราะห์ไปในตัวเลยนะคะก็ต้องขอเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าตั้งใจนะคะที่จะมาที่นี่นะคะวัดเจริญสุขารามหรือว่าวัดบางไผ่เตี้ยที่หลายๆคนรู้จักกันนะคะมาร่วมทำบุญกันเยอะๆแล้วกันนะคะก็อย่างนี้ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขความเจริญด้วยละกันค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันที่สิบห้าธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ
สอกหาแม่โชคดีมีประปาผุดขึ้นมา จากบาดาลหลวงพ่อสายเออไม่รอช้าเกณฑ์ช้า
บัดนี้ ท่านติดตามรายการ วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย ได้ชักชวน พากันมาลอดโบสถ์ โบสถ์หลังนี้ เมื่อน้ำท่วมก็ขอพรยกขึ้น หนุนพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี โบสถ์หลังนี้ เรียกว่าหนุน หนุนอุโบสถหนุนพุทธคุณธรรมคุณ แล้วท่านปิดทองพระพุทธรัตนนวเก้าราศี หนุนบารมี เสริมสิริเสริมราศีของตนไว้ ขอท่าน ประชาชนทุกประชาชนทุกผู้ทุกคน ให้รู้จักหลักเพียงพอและพอเพียง
วันนี้วันนี้ลางานมา
แล้วท่านจะมีความสุขจะชนะหมู่มารทุกการทุกเมื่อ
หลวงพ่อจะเอาตรงวัน ถ้าปีไหนเสาร์อาทิตย์ก็ยาวเลย ใช่